สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดในตำนานหรือว่าคุณทวด คุณทวดซามูไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สีเดิมๆ ปลุกขึ้นมาจกพี่น้องปลุกขึ้นมาจก หลังจากนอนไปหลายปี Sumitomo S สองหกศูนย์หรือว่า F สอง นะครับ เทียบเท่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กำเนิดเกิดที่แดนประดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย หรือว่าแดนซากุระหรือว่าแดนซูโม่ครับ เทียบเท่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ สงสัยแกพาไปลงอ่างอาบน้ำมาครับนี่ เริ่มจะรอแล้ว ฟิตเครื่องมาใหม่พี่น้อง จับคุณปูฟิตเครื่อง แล้วก็ ปะแป้งแต่งตัวหน่อย เช็คระบบปั๊ม ใช้ได้ครับใช้ดีซะด้วย ฟาดครับฟาด ต้องการปล่อยนะพี่น้องท่านใดสนใจ เปิดอยู่ที่ เปิดอยู่ที่ยี่สิบเก้าหมื่นนะครับ ยี่สิบเก้าหมื่น กุ้งกีใหม่ โอ้สั่งกุ้งกีมาใหม่หรือว่าบักเก็ตใหม่เครื่องเดิมครับมิซูบิชิ ซี ดี สามหนึ่ง สี่สูบ เทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ หรือว่าระบายความร้อนด้วยโออิชิครับสำหรับคนขับ ก็ซาน control สั้น กระจกก็ ฝาประตูอะไรมีปิดหมดนะครับแต่แอร์แอร์ยังไม่ได้ทำ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี หกสาม ปั๊มเดิมครับ Japan เฟรมนี่เปรี้ย โซ่ เต็มครับเอา ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง กับ Sumitomo S สองหกศูนย์นะครับเทียบเท่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าไปทำสีสัก สักสองหมื่นนี่เปรี้ยเลยพี่น้องแล้วก็ติดแอร์ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้รถพร้อมใช้งาน จะเอาไปตักหินตักทรายก็ได้ครับ นี่ครับเปิดบอ เปิดบอใหม่เลย ผมที่มันสี่ไร่ครับ roller หกตัว carrier หนึ่งตัว ไปแท็กนี่หกสิบครับ ดูแกเปิดประตูขับประตูก็กระจกกระจกข้างบน กระจกตรงข้างนี่ อ่า อาจจะแตกน้องแต่ก็ใส่ได้เอ้า เค เอส ในตำนานครับ จับเอา หก บี จี มาใส่ ตัวนี้ก็น้ำหนักประมาณสิบ สิบสองตันครึ่งนะพี่น้อง สำหรับ เอฟ สอง ว่าประหยัดเชื้อเพลิงครับเครื่องยนต์สี่สูบตัวนี้มิตซู ปัจจุบันนี่มาเป็น เอฟ หก แล้ว นะครับ โอ้ แกขูดเลยนะ ขูดว่าจะทำสีแล้วนี่ สนใจจะเอาไปใช้ต่อก็บอกได้ครับยี่สิบเก้าหมื่นพี่น้อง พร้อมลุย ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง มา ดูสิครับ คุณปู่ซามูไรนี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้เหมือนเหมือนฝนจะตกพี่น้อง นี่เป็น เค เอส นะ เค เอส แต่ว่า เซ็ตช่วงล่างใหม่เครื่องใหม่เกียร์ใหม่ เรียกแล้วครับ โอ้ปั๊มแรงดีครับนะปั๊มแห้งดีครับเดิมๆ นี่เป็น เอฟ สอง ครับ sumitomo ถ้าซื้อไป สองแสนเก้าหมื่น ก็ไปทำอีกสัก ไปทำ เอ สัก สองหมื่น ก็เปรี้ยแล้วใช้ได้ครับ ส่วนสีไว้ที่หลัง แม่ซื้อบุงกีมาใส่ใหม่เลย ค่อนข้างจะมืดครับเพราะว่าช่วงนี้ อ่าหมอก หมอกจะลงเยอะครับ โอ้ขุดบ่อเนี่ย ดินเยอะกันครับ ขุดสองไร่ ผมสี่ไร่นะ โอ้ดูความเร็วครับนะ สุดยอด ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับ sumitomo ครับเครื่องเดิมปั๊มเดิม จัดให้ครับ เออ ไม่ธรรมดานะ สุดอีหลีครับสุดอีหลี บูมอาร์ม อาร์มมีปะบ้างครับ แต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียด เอา หก บี จี ครับวาง หก บี จี เค เอส ร้อยเจ็ดห้าครับฝาดำ F หน้าหลังเกียร์ร็อก เดิมๆครับเดิมๆ มีเยอะไหมมีเยอะไหม โอ้ผลงานก็ สีเดิมๆน้องสีเดิมๆ สีสีสันไม่ใช่ปัญหาครับอ่ะ ปัญหาอยู่ที่ระบบครับนะเครื่องดีปั๊มดีเอลดี โอ้เปรี้ยแล้วครับ <laughs> เอ้ ปุงกีนี่สี่ฟันน่ะ โอนสั้นไม่มีซึมครับ ทำเอหน่อยยิ่งแจ่มเลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ ท่านใดที่เอาไปยืนในบ่อทรายนะบ่อทรายสบายมากครับ หรือว่าจะตักดินขายหรือว่าจะเอาไปคีบ ของเก่าครับนะสบายมาก ยี่สิบเก้าหมื่น ต่อรองได้นิดหน่อยครับ รถทำงานได้แล้วก็ไม่โหลดด้วยเพราะว่าฟิตเครื่องมาห้าหมื่นนะครับ ทำเครื่องเช็คระบบ ปั๊มจูนใหม่ ก็ ใช้งานได้ครับ ความร้อนไม่มีขึ้น สุดอิลีครับสุดอิลี ช่วงล่างเฟรมยังเปรี้ยอยู่ <laughs> ปลุกคุณปูขึ้นมาจกพี่น้อง โอ้ใส่กีตักเนี่ย เอ้ปุงกี้จะ ปุงกี้นี่ประมาณ ศูนย์จุด ห้าศูนย์ นะครับ โอ้เครื่องยนต์นี่เห็นบอกว่าประหยัดนะครับประหยัด เอ้ตัวนี้ถ้า modify หรือว่าบิวหน่อยนี่สุดยอดครับนะทำสีดีๆหน่อย สีก็ไม่แพงครับ จัดจานครับจัดจาน โซ่บูทไม่มีแตกนะครับบูทไม่มีแตก วันก่อนเคยรีวิวครับอยู่ในป่าเลย นี่ปลุกขึ้นมาครับนะ ปลุกขึ้นมาจก ร้ายจริงๆครับร้ายกว่าเสือพี่น้อง คุณปู่ซามูไร สุดยอดครับสุดยอด ฟังเสียงเครื่องนะพี่น้อง เอ๊ะมีอะไรหยดไหมเนี่ยแต่ปั๊มแห้งดีครับ ปั๊มเดิม สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองรถขุดในตำนาน อ่ะซีรีส์ห้าร้อย จัดไป ไปดูใกล้ๆหน่อย อ่า ล้อนำใหม่ครับ สปอกเก็ตเต็ม roller มีไหม roller นี่หกลูกแล้วครับ โอ้ยังเปรี้ยอยู่ อ่ะ เดินให้ดูหน่อย สุดจัดน้องสุดจัดครับคุณทวดนะ เดินครับโซ่นี่เต็มเลย ล้อนำใหม่สองลูก พร้อมลุยเพียงแต่สวดทรง อาจจะไม่หล่อนะพี่น้องหมายถึงว่าสีสัน เพราะว่าไม่ได้ทำสีครับแต่ว่าคุณภาพยังเปรี้ยอยู่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นี่ ตัวเดินเดิมครับนะ ก็ สนใจสอบถามได้ รีวิวคุณปู่ด้วยจะเรียกว่าคุณทวดก็ได้เนาะ แล้วจะจะเรียกเลยครับอ่ะ ยี่สิบเก้าหมื่นเอาไปเลยครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ